เอาเสียงสายน้ำและลำธารมาฝากจ้ะเพื่อนๆ เสียงน้ำตกน้อยจ้า น้ำตกน้อยๆนะคะ ไหลลงมาเป็นแม่น้ำอย่างใหญ่หลวงนะคะนี่ แนมเบิ่งจ้ะเพื่อนๆ มีบักหอย มีปู มีปลาบ่จ้ะ กับบรรยากาศเงียบๆนะคะ ไปจ้ะ ไปต่อค่ะ จ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้เป็นผักกูดดอยเนาะจ้ะเนาะ ภาษาบ้านเฮานะคะ ชนิดนี้โดยส่วนตัวสาวเมืองศรีเคยเก็บไปกินนะคะ มันจะมีรสชาติขมๆ มันจะมีรสชาติขมๆนิดนึงนะคะ ต้ม 10 นาทีหรือ 15 นาทีนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็น็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วเอามาปรุงอาหาร เอามากินจิ้มแจ่ว หรือว่าเอามาผัดน้ำมันหอยจั่งซี้นะคะ หรือไปแกงส้มนะคะ แต่ปีนี้น้ำบ่ได้เก็บนะคะ เพราะว่าไวรัสระบาด แฟนเพิ่นว่าไปเก็บกินไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนเขามาย่างหลายนะคะ คนเขามาย่างหลาย บัดนี้เขาก็ทิ้งกระดาษทิชชู่อีหยังจั่งซี้นะคะ แล้วก็เป็นห่วงเนาะจ้ะเนาะ น้ำก็ฟังเพิ่นนะคะ เพราะปีที่แล้วน้ำก็เคยไปเก็บอยู่จ้ะ มันอยู่ติดกับแม่น้ำนะคะ หม่องนั้นเป็นแม่น้ำเนาะจ้ะเนาะ แต่ปีนี้น้ำบ่ได้เก็บนะคะ แต่ว่าที่น้ำมาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่ง ก่อนเพื่อนๆจะกินกะเรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้ะเด้อ บางคนเพิ่นก็ว่ามันมีสารพิษนะคะ มันมีสารพิษสะสม แต่ว่าสาวเมืองศรีโดยส่วนตัวเจ้าของเองนะคะ น้ำก็เก็บกินอยู่ค่ะ บางเทื่อน้ำเอาไปต้ม น้ำก็ไปเฮ็ดคือหมกหน่อไม้นะคะ ปีที่แล้วนะคะ แต่ปีนี้น้ำบ่ได้เก็บนะคะ แต่เห็นมันงาม ก็เลยพาเพื่อนๆชมเบิ่งนะคะ ภาษาบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นผักกูดดอยนะคะ แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือผักกูดน้ำนะคะ มันจะเป็นกอนะ เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวน้ำจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่บ่ได้พาเก็บเด้อจ้ะเด้อ ยอดงามงามเพื่อนๆจ้ะ ออนซอนนำจ้ะ ไปจ้ะ ไปเบิ่งต่อเนาะจ้ะเนาะ จ้ะเพื่อนๆ ว่างหันเสียงนกม่วนๆ น้ำเลยบ่เว้านะคะ อันนี้รอบที่สองนึกอยากกินเด้อจ้ะเด้อ แก่แล้วจ้ะ บ่ทันคือเก่านะคะ อันนี้ก็เป็นผักกูดนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ แบบนี้เป็นกอเนาะจ้ะเนาะ แบบนี้เพิ่นจะมักเกิดในไอ้หม่องน้ำขังนะคะ แต่ว่าหม่องนี้มันน้ำมันบกเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เกิดเป็นผักกูดนะคะ ผักกูดน้ำอีที่อันที่น้ำลงวังตอนนั้นนะ มันอันบ้านเฮาภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นผักกูดดอยเนาะจ้ะเนาะ ผักกูดแบบนี้กับผักกูดที่น้ำทายอยู่นี่น้ำเคยเก็บไปกินแล้วจ้ะเพื่อนๆกับผักกูดดอยนะน้ำก็เคยเก็บนะคะแต่ปีนี้นะแฟนเพิ่นห้ามบ่ให้เก็บค่ะ คนมันย่างป่าหลายนะคะแต่ผักนี่นะ มันอยู่ในป่ามันเลิกอยู่จ้ะ น้ำเก็บไปกินแล้วเทื่อนึงตอนเพิ่นย่างอัน มารอบที่สองนะคะหลังจากเจ็บแอวเนาะจ้ะเนาะน้ำก็เก็บให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ เอาไปเฮ็ดแกงส้มผัดน้ำมันหอยนะคะลวก เฮ็ดยำคือผักกระเฉดน้ำนะคะเพื่อนๆใส่แทนผักกระเฉดน้ำนะคะ แต่มารอบนี้น้ำว่าจะมาเก็บบ่ได้หรอคะแก่หมดแล้ว ผักอยู่นี่ใหญ่เร็วนะคะเพื่อนๆแต่ก็บ่เป็นหยังนะคะแค่มาอัปเดตหลักป้าเพื่อนๆย่างป่าเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ลักษณะเพิ่นย่ำตายไป ย่ำเพิ่นแห้งเพิ่นแล้งมันก็จะ เป็นใบดำๆจังซี่ล่ะค่ะ ย่ำถึงเวลาปลงมันก็จะปลงขึ้นมาค่ะเพื่อนๆพุ่นค่ะหลายอยู่จ้ะ มันสองชนิดนะคะบ่แม่นว่าน้ำมาวางสิล่ะก็จะให้เพื่อนๆไปเก็บอันนี้เด้อจ้ะเด้อเวลาเก็บของกินเฮาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆเบิ่งนำคลิปหมู่แล้วก็ถามไถ่กันนะคะ กินผักอยู่นี่ต้องใส่ความระมัดระวังแล้วก็พิจารณาจารดีๆเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าผักบางอย่างมันก็มีพิษอยู่แต่ว่าเราก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะโดยส่วนตัวอันนี้ส่วนตัวสาวเมืองศรีก็เก็บไปกินหลายครั้งอยู่ค่ะ ปีที่แล้วก็มาเก็บกับแฟนนะคะ แต่ปีนี้ น้ำมาเก็บไปเทื่อนึงจ้ะเทื่อที่สองว่าสิมากับเพิ่นใหญ่แล้วจ้ะนี่ เก็บบ่ได้นะคะ ก็แค่มาอัพให้เพื่อนๆเรียนรู้กันไปเนาะจ้ะเนาะบางคนมันก็สนใจนะคะบางคนมันก็ เบิ่งจังใด ก็เบิ่งนำคลิปหมู่ที่ผู้ใดเพิ่นไปเก็บนะคะเพื่อนๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแฟนละมานำแล้วก็บ่ให้น้ำย่างได้จ้ะอยู่นี่เขามาจังซี่ มันมองต้นแบบนี้นะเพิ่นว่ามันมีไอ้ตัวอันสเนกเกิดนะคะเพื่อนๆมันก็อันตรายคือกันนะคะ น้ำมาทายบ่โดนเด้อจ้ะเด้อ ก็ให้เพื่อนๆพิจารณาจารเบิ่งนะคะกินของกินทีละเล็กละน้อยเพราะว่า ธาตุคนน่ะแต่ละคนมันบ่คือกันนะคะเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะ น้ำจะเอาผักกูดแบบสองชนิดเนาะจ๊ะเนาะอันนั้นผักกูดดอยนะคะกับผักกูดนี่ร่วมกันคลิปหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมักกะฝากกดไลค์กดแชร์ซอยเป็นให้ใจสาวเมืองศรี คนไกลบ้านโดนๆนี่เด้อจ้ะเด้อหวังว่าคลิปของน้ำจะซอยให้เพื่อนๆ มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะผ่านวิกฤต โควิด-19ไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงมีวัคซีนก็ได้เมือบ้านเฮาเนาะจ้ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆ Nam ว่าอันจะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ว่าซั่น Nam มาเจอแล้วค่ะ อันแบบนี้ยังกินบ่ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวด้วยจ้ะ ถ้า Nam เจอ Nam ก็ถ่ายลงให้เพื่อนๆเบิ่งเลยจ้ะนี่ อันนี้โดยส่วนตัวนะคะ นี่ค่ะ เป็นขนๆแบบสิ โดยส่วนตัวสาวเมืองศรีบ่เคยกินนะคะ ใน Nam จะเอาไว้โดนๆด้วยจ้ะ นี่ค่ะ ลักษณะเพิ่นเป็นขนๆนะคะ ขนๆแล้วก็เป็นกอคือกันนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ลำต้นเพิ่นสิน้อยๆดอกค่ะ แบบนี้ กินบ่ได้นะคะ ที่กินได้ที่สาวเมืองศรีเคยกินนะคะ โดยส่วนตัวด้วยจ้ะเด้อ อันนี้นะคะ เป็นบางคนอาจจะเคยกินแต่ว่า Nam บ่เคยเก็บกินนะคะ Nam ว่าจะจบคลิปพอดีแนมมาเห็นพอดีจ้ะ เลยถ่ายลงไปในคลิปเดียวเลยนะคะ นี่จ้ะแบบที่สาวเมืองศรีกินนะคะ มาไกลๆนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ ลักษณะเพิ่นแบบนี้นะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ อร่อย อร่อย นี่จ้ะ จะเป็นแบบนี้จ้ะ แบบกินได้นะคะ สั่นละกะย้านคลิปยาวเนาะจ้ะเนาะ แบบที่บ่เคยกิน Nam ก็เอาลงให้เพื่อนๆเบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะแบบที่กินได้นะคะ นี่ แต่นี่เพิ่นก็แก่แล้วค่ะเพื่อนๆ เก็บไปก็เอาไปลวกก็เพิ่นอันนี้แล้วค่ะ นี่ หม่องใบเพิ่นมันอันนี้แล้วนะคะ เก็บก็เก็บตอนอ่อนๆนะคะ มันจั่งแซ่บจั่งหอม สั่นละค่ะเพื่อนๆ